สวัสดีครับ รายการนี้ไม่ใช่รายการเพลงจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเทศบาลเมืองสิงหนครนะครับ เป็นเสียงจาก ชมรมกาแฟยามเช้านำเรื่องมาเล่านำข่าวมาบอก วันนี้ สาธารณสุขอำเภอสิงหนครเป็นเจ้าภาพ โดยการนำ ของนางนิ่งน้อยสุขจันทร์ สาธารณสุขอำเภอสิงหนคร นายวิทยศักดิ์จำเริญนุสิทธิ์ นายอำเภอสิงหนครเป็นหัวหน้าครอบครัว นายสมศักดิ์เตียอนุกูล ประธานชมรม กาแฟยามเช้า นำสมาชิก
กาแฟนะ
เอาเรื่องมาเล่าเอาข่าวมาบอก
ครอบครัว ชิกทุกท่านค่ะ
เชิญติดตามได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
นะคะวันนี้ ขอสวัสดีปีใหม่ ท่านค่ะเพราะว่า
สวัสดีครับ
เรายังไม่เจอกันเลยตั้งแต่ปีใหม่นะคะ คิดว่าเป็นโอกาสดีวันนี้ ที่มาเจอ หลังจากปีใหม่นะคะท่านประธานก็ปรึกษามาตลอดว่าเราติดโควิดเราจะเริ่มวันไหนดีค่ะก็ นำเรียนท่านประธานนำเรียนท่านนายอำเภอว่าเวลาไหนที่เราเหมาะสมที่สุดก็ได้ เขาเรียกว่าได้ตกผลึกกันว่าเราจะเปิด กาแฟยามเช้าเราเนี่ยให้ตรงกับ เดือนแห่งความรักค่ะเพราะว่าครอบครัวชมรมเราเนี่ยก่อตั้งด้วยความรักความสามัคคีนะคะก็เลยเลือกวันที่1 กุมภาถือว่าเป็นเดือนแห่งความรักทั้งเดือนนะคะ ก็ก่อนจะพูดคุย ในเรื่องอื่นๆนะคะก็ต้องเขาเรียกว่าขอแสดงความเสียใจกับ ชมรมกาแฟยามเช้าสมาชิกของเราทุกคนค่ะที่เราได้สูญเสียสมาชิก ที่เป็นสมาชิกที่ต้องบอกว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ของครอบครัวสิงหนครนะคะโดยเฉพาะสมาชิกชมรมกาแฟยามเช้า ที่ท่านนายกอุดมนะคะท่านนายกลำแดงได้จากพวกเราไปนะคะก็ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ในความรู้สึกของตัวเองนะคะในความรู้สึกของตัวเองแล้วก็คิดว่าคนอื่นๆก็รู้สึกเช่นเดียวกับตัวเองด้วยเพราะว่าต้องบอกว่าความสำเร็จ งานที่เกิดขึ้นในของอำเภอสิงหนครโดยเฉพาะสำนักงานสาธารณสุขเนี่ยค่ะท่านนายกลำแดงเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง ที่ช่วยแล้วก็เป็นส่วนใหญ่ ที่ทำให้เราเนี่ยเดินมาถึงจุดของความสำเร็จได้นะคะไม่ว่าทั้งในภาพของชุมชนของลำแดงเองนะคะแล้วก็ทั้งในภาพของอำเภอ ท่าน ท่านอยู่เขาเรียกว่า ท่านเป็นผู้ที่เดินเคียงข้าง นะคะเป็นผู้ที่เดินเคียงข้างจูงมือ เราเดินมาตลอดเวลาไม่เฉพาะในห่วงของที่ตัวเองมาเป็นสาธารณสุขอำเภอนะคะแต่ก่อนหน้านี้พี่น้องน้องๆทีมงานที่สาธารณสุขอำเภอคนเก่าท่านก็เป็นเขาเรียกเป็นเครือข่ายที่สุดยอดเหนียวแน่น และก็มีคุณภาพ ที่สุดนะคะต้องบอกอย่างนี้ก็ รู้สึกว่า ใจห่อเหี่ยวเหมือนกันค่ะแพ้กันตรงนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับท่านผอ.โรงเรียนสงขลาวิทยาคมนะคะเดี๋ยวก็จะเชิญท่านมาพบปะพูดคุยค่ะก็ในช่วงนี้ก็ เชิญสมาชิกน้องๆทีมงานของสาธารณสุขนะคะ เชิญเลยค่ะเชิญข้างหน้าเลยน้องทีมงานสาธารณสุขค่ะ
ฟังเสียงสะ
ขอพรมดอกใหญ่ให้สักตัวนะคะก็ขอขอบคุณนะคะ สมาชิกน้ำชายามเช้าทุกท่านเลยวันนี้ที่มาร่วมนะคะมาร่วมทานกาแฟกันแล้วก็ให้การสนับสนุน เขาเรียกว่าการทำงานของสาธารณสุขเป็นอย่างดี ตลอดมาตั้งแต่ตัวเองมาอยู่นี่ย่างเข้าปีที่3กว่านะคะก็ย่างเข้าไม่รู้ย่าง3หรือย่าง4ย่าง3นะคะ ก็ได้รับความอบอุ่นจากทีมงานทุกท่านเนี่ยถือว่า อบอุ่นจนร้อนเลยนะไม่ใช่อุ่นธรรมดานะคะถือว่าเป็นความอบอุ่นที่แน่นแฟ้นมากก็ช่วงนี้ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเรานะคะก็ให้ทุกท่านดูแลสุขภาพนะคะเราบอกแล้วว่าหลังจากนี้เรา สมาชิกที่เหลืออยู่เราจะดูแลเราจะพยายามเตือนเราพยายามที่จะ โน้มน้าวทุกอย่างที่จะบอกว่าขอให้ทุกท่านได้ดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะทำร่างกายให้แข็งแรงแล้วก็ช่วงนี้ก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงไปที่ เขาเรียกว่าแออัดได้ชุมชนที่เขาชุมนุมเยอะๆก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ป้องกันตัวเองนะคะโดยการใส่แมส ล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็เทสตัวเองมีอาการอะไรบ้างที่สมควรจะพบหมอไหมนะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะสุดท้ายก็คือท่านต้องอยู่กับ เขาเรียกว่าอยู่กับไทยชนะอยู่กับหมอชนะนะคะอยู่อะไรที่ชนะชนะทุกอย่างเนี่ยเราต้องติดตามนะคะตรงนี้ก็ด้วยความปรารถนาดีจาก บุคลากรสาธารณสุขของ สิงหนครทุกคนนะคะ บางทีบางท่านอาจจะยังไม่คุ้นชินก็ก่อนอื่นก็อยากให้ได้แนะนำตนเองนะคะตัวเองจากตำบลนะคะ ค่ะเริ่มจากพี่ใหญ่ก็ได้ค่ะเริ่มจากพี่ บางเริ่มตรงนั้นเลยก็ได้ค่ะ
ครับก็สวัสดีครับผมกสิแก้วสตูลครับผอรบสตหัวเขาครับ
ทำไมพูดน้อยจังอะบางไม่ได้กินน้ำชาทีใช่ไหม
ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ ดิฉันอัญชนกมุสิกพันธ์ค่ะ ผอ.รพ.สต.ลำแดงค่ะ
นี่เขาบอกแล้วใช่ไหมว่าเราใส่ชุดสวยเลยหาเสื้อตัวนี้มา ค่ะต่อเลยค่ะ เอาพี่ผอ
สวัสดีค่ะ พัชรีเมืองเลิศค่ะ ผอ.รพ.สต.ชิงโคค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมสุทธิพงศ์มุสิกพันธ์ครับ ประจำที่อนามัยผาขาดครับ
ครับสวัสดีครับผมสุมาศวิรไพศาลผอรพสม่วงหาดครับ ผมจะคุยก่อนเดี๋ยวไม่ต้องเชิญทีหลังเองครับไม่ต้องให้ พิธีกรเชิญทีหลังพอดีผมมีโครงการใหม่ๆอยู่
และความเสียใจให้เธอ
ตลอด ตั้งแต่โครงการเกษตรสหกรณ์โครงการ